เชิญท่านพันตำรวจเอก ทวี สอดส่องตามด้วยท่านวิโรจน์ ลักขณานะครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความชื่นชม และขอบคุณคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ได้ศึกษาแนวทางการแก้ไข ปัญหา การละเมิดสิทธิมนุษยชน และการลอบประทุษร้ายต่อประชาชน รายงานฉบับนี้ ผมถือว่าเป็นรายงานที่ทรงคุณค่าชิ้นหนึ่ง และรายงานฉบับนี้ผมเชื่อว่า คนที่เป็นผู้มีอำนาจ อาจจะมองเห็นเป็นแค่เศษกระดาษ หรือกองหนังสือ ที่ไม่เอามาเหลียวแล แต่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อยู่ในทุกสารทิศของประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เราไม่น่าเชื่อว่าคำว่าประชาธิปไตย คำว่าสิทธิมนุษยชน คำว่าสมานฉันท์ คำว่าปองดอง คำว่าเยียวยา คำว่าเผด็จการ กับคำว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เรายังมีความเข้าใจไม่ตรงกัน ความเข้าใจไม่ตรงกัน ไม่ใช่ความเข้าใจไม่ตรงกันในหมู่ของประชาชน แต่เป็นความเข้าใจไม่ตรงกันแม้แต่ในรัฐสภา และในชนชั้นของผู้มีอำนาจ ท่านประธานที่เคารพ คำดังกล่าวเนี่ยเราได้ถูก อ้างว่า เป็นภัย ต่อความมั่นคงของรัฐ เป็นภัยต่อสถาบัน คนที่หยิบเรื่องนี้ เข้ามาใช้เพื่อต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อจะทำให้บ้านเมืองมีสิทธิมนุษยชน เพื่อจะทำให้คนเสมอภาค ทำให้คนเท่ากับคนเนี่ยกลับถูกว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ แล้ว คนบางคนก็เอาไปอ้างว่าเป็นภัยต่อสถาบัน อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งผมจึงได้เรียนเมื่อสักครู่ว่า รายงานฉบับนี้ คนกลุ่มนี้ อาจจะมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงก็ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งหนึ่ง ในรายงานฉบับนี้ มีการพูดไว้ หลายประเด็นแต่ผม เนื่องจากท่านอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม ซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ได้ก่อนที่ผมขึ้นมาพูดก็ได้ ในพูดถึงความรู้สึก เราลืมไปเรื่องหนึ่ง ที่ในรายงานฉบับนี้ คือการสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 การสลายการชุมนุมครั้งนั้นเป็นที่ทราบกันว่ามีการสังหารด้วยอาวุธสงครามกลางเมืองหลวง 99 ศพ ผมเองได้เคยมีโอกาสได้ตรวจสอบเรื่องสมัยที่ก่อนจะโยกย้าย จากกระทรวงยุติธรรมไปเป็นเลขาสปต.มีคดีประมาณ 89 ศพ ขาดไป 10 ศพ ที่ผ่านการชันสูตรพลิกศพ ประมาณ 10 ศพขณะนั้นไม่ได้ผ่าน แล้วก็พบว่าศาลก็มีการไต่สวน ก็พบว่ามีการสังหาร ด้วยอาวุธสงคราม กับประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ การรัฐประหารเมื่อปี 2557 สิ่งที่ผมได้ยิน ที่เข้าหูกับตัวเองว่า ต้องการจะแก้ปัญหา การสังหาร 99 ศพ แล้ววันนี้เราก็จะเห็นว่า เรื่องของ 99 ศพถูกเสกทิ้ง ไปในพริบตาในกระบวนการยุติธรรม วันนี้ รายงานฉบับนี้ ผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะอ่านไม่ครอบคลุมแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นก็คือ เป็นเรื่อง การใช้ กฎหมายความมั่นคง อยู่เหนือความยุติธรรม ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ บ้านเมือง เรา เมื่อเราใช้กฎหมายเดียวเหนือความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรม องค์กรอิสระ หรือแม้แต่องค์กรตุลาการ ก็ยังมีที่เรียกว่าสองมาตรฐาน คนกลุ่มหนึ่งทำอะไรก็ต้องผิด คนกลุ่มหนึ่ง ทำอะไรจะไม่มีความผิด เป็นการใช้กฎหมายที่มีอยู่เนี่ยอยู่ในอุ้งมือหรืออยู่ในมือเพื่อ ในการตีความเราจึงนำมาซึ่งความแตกแยก ท่านประธานที่เคารพครับ ดังนั้น ผมจึงอยากจะขอ ขอบคุณ คณะ กรรมาธิการวิสามัญที่ได้จัดทำรายงานที่ทรงคุณค่าแม้แต่มีบางส่วนเนี่ยขาดตกบกพร่องผมก็คิดว่าอยากให้เอาชวเลขที่สมาชิกได้อภิปรายไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่เป็นฝ่ายรัฐบาลหรือสมาชิกเป็นฝ่ายใดก็ตาม เพราะเรื่องอันนี้จะถูกบันทึกไว้ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ วันนี้บ้านเมือง จะไปไม่ได้ เมื่อความยุติธรรม กลายเป็นสมบัติ ส่วนตัว ของคนกลุ่มหนึ่ง ที่มีจำนวนน้อย แต่ทำให้ประชาชนทั้งประเทศถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถจะยอมทนได้ จึงจำเป็นจะต้อง ทำการปฏิรูปประเทศ สิ่งที่จะปฏิรูปประเทศก็คือต้อง เอาความยุติธรรม มานำทั้งการเมืองการทหาร ระบบที่เป็นรัฐซ้อนรัฐก็คือ กรมน.หรือองค์กรต่างๆเนี่ย กฎหมายกฎอัยการศึกหรือพรกฉุกเฉินเนี่ยอันนี้คือรัฐซ้อนรัฐ วันนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่า เอา ระเบียบประกาศของ กระทรวงกลาโหมหรือกองทัพบกอยู่ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ ท่านประธานที่เคารพครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอให้กำลังใจ ท่าน คณะกรรมาธิการที่ได้จัดทำรายงานที่ทรงคุณค่านี้ครับแล้วผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นสมบัติที่มีค่า ของสังคมไทยในภาวะที่เราไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของความยุติธรรมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ